ไปชมภายในกันค่ะ คอนโซลหน้านะคะ รวมถึงมือจับด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ฝั่งประตูนะคะ จะตัดด้วยสีน้ำเงินกรมท่าตุสวยๆแบบนี้นะคะ สีน้ำเงิน navy blue ค่ะ มาพร้อมกับจอนะคะ ทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วค่ะ กระจกหลังตัดแสงนะคะ พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ ดีไซน์ใหม่พร้อมกับเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ มีที่พักแขนนะคะ แล้วก็ตัวจอยสำหรับเดินหน้าถอยหลังเกียร์ว่างนะคะ แล้วก็ parking ตัว P เบรกมือไฟฟ้า พร้อมช่องจ่ายไฟนะคะสำหรับเชื่อมกับกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะ แล้วก็ตัว ยู เอส บี นะคะ ด้านบนตัวนี้ค่ะ ใช้เชื่อมกับจอนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็น fast charge ตามรูปเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โค้งสุดท้ายสำหรับแคมเปญมอเตอร์โชว์ อ้อยังให้ราคานะคะ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ ก็ด้านหลัง แอร์หลังนะคะ มีบริการส่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะคะ หรือลูกค้าอยุธยานะคะ ชลบุรีนะคะ อ๋อ ส่งรถฟรีนะ สอบถามได้ค่ะ